ครับ สวัสดีครับผม เจอกับ คีแมนออนทัวร์อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปทัวร์ที่ บ้านช่างเกมครับ บุกรังช่างเกม ปืนยิงปลา ลูกดอกยิงปลาโคราช ครับผม ไปกันเลยครับ ครับผม ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ วันนี้มาบุกรังช่างเกมครับ นี่ครับ ครับ มาดูกันเลยครับ เชื่อมงานสดๆเลยนะครับ นี่ครับช่างเกม ก็จะมีแป้นนะครับ ครับ อยากได้เท่าไหร่ นี่ครับ โอ้โห ครับ เดี๋ยวมาดูงานที่ช่างเกมเขารอส่งนะครับ มาเลยครับ ครับ โอ้โห เนี่ยครับ กี่โลเข้าไปแล้วครับ เยอะเลยครับ มีตั้งแต่ขนาด 4 มิล 4.1 4.2 4.2 เกมมีถึง 4 เท่าไหร่ มีถึงดอก 4 เท่าไหร่
มี 5 มิล
ครับ มีถึง 5 มิลเลยนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ 4 มิล ครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์เบอร์โทรไว้ให้ครับ เบอร์โทรช่างเกมนะครับ ช่างเกม โนนไทยโคราชนะครับ หน้าไม้ยิงปลา ลูกดอกยิงปลา มีหมดครับ วันนี้มาบุกรังเลยครับ นี่ครับ ทำงานสดๆเลยนะครับ งานดีงานเนี้ยบครับ อันนี้ก็จะพอก แบบสองทางเลยนะครับ พอกทางนี้เสร็จแล้วก็กลับไปอีกทางนึงครับ เหนียวแน่นครับไม่มีหลุด หัวพอกก็จะยาวประมาณสัก4 เซนได้มั้งครับ
6 5 6
อยู่ไหม
5 6 เซน
อ๋อช่างเกมบอก 5-6 เซนนะครับ พอกยาวๆกันเลยครับน้ำหนักดีครับลงน้ำดี ครับผม ดอกยิงหนูก็มีนะครับ ช่วงนี้ช่วงล่าหนูนาครับ ดอกยิงหนู
ไม่ค่อยมีงานเก็บเลย เสียหมด
ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับว่าเวลายิงทะลุหนูไปแล้วจะปักดินเลยนะครับ ปักแน่นครับ ครับผมเนี่ยครับตัวอย่างครับ อันนี้ได้เจียเสร็จสับแล้วนะครับ ที่ช่างเกมรอส่งงาน สวยครับ เก็บงานดีครับไม่มีคมไม่มีบาดเชือก ครับดูครับโอ้โหเป็นแผงนะครับ ครับเนี่ยครับ พอกสองทางนะครับ พอกทางหนึ่ง แล้วก็อีกทางหนึ่งครับ แบบหนาตาช้างเลยนะครับ ครับดูองศาการไหลของทองเหลืองนะครับ มันจะเป็นโค้งนะครับไม่ชิดนะครับ มันจะไม่เป็นฉากชิดนะครับ เดี๋ยวนั้นกัดเชือกแน่นอนครับ อันนี้เป็นโค้งมนเลยครับ เจ๋วครับ สนใจก็สั่งได้นะครับ เดี๋ยวจะ พิมพ์เบอร์ช่างเกมนะครับโทรมาติดต่อเอาเองครับผมนี่ครับช่างสุดหล่อ ครับผมตอนนี้ก็ เรียบร้อยหมดแล้วครับเหลือแต่เก็บงานครับนี่ครับมาดูนะครับ แบบเลย นี่ครับจะมีการเก็บงานสุดท้ายนะครับตรงมุม ที่เกี่ยวเชือกนะครับที่ว่ามีปัญหาขาดบ่อยๆส่วนมากก็จะ เชื่อมแล้วจะไม่เก็บงานอีกรอบนะครับนะครับจะเป็น เห็นไหมครับนี่ ก็ค่อนข้างจะละเอียดหน่อยแล้วครับ ว่ายิงไปยิงมาแล้วก็ สายเกี่ยวเนี่ยครับลูกดอกที่ว่าเป็นขุยแล้วมันก็ขาด ตรงที่ว่า ตัวเงี้ยงหลังนะครับถ้าไม่เก็บงานมันจะคมนะครับ ต้องเก็บงานอีกที พลิกอีกด้านนึงนะครับ เชือกบางเลย ความหนาแน่นไม่ต้องห่วงครับ ครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ รวดเร็วทันใจครับ มาเอา2โหลครับ นี่ครับเป็นงานดิบนะครับผมจะเอาไปเจียเอง งานดิบก็มีงานสำเร็จก็มีครับ สั่งได้ครับ รวดเร็วทันใจใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับแป๊บเดียว เป็นงานดิบโหลเท่าไหร่ครับช่างเกมครับ
250
250นะครับ ไม่รวมส่งครับ ผมรับประกันเลยครับคุณภาพ ผมไม่ชอบตรงไหนครับผมชอบตรงตัวเกี่ยวยางนี่นะครับเนี่ยครับ ทุกองศา การเก็บงานครับ แบบนี้จะไม่ทำให้เชือกมันเป็นขุยง่ายนะครับ ครับผม ไม่ใช่จะมีแต่ลูกดอกแล้วครับปืนยิงปลาก็มีครับ เป็นงานปืนศูนย์ ทรงกำคอครับ ครับ ระบบไกก็จะเป็นไกฝังรางนะครับ เรียบครับไม่มีหัวน็อตโผล่ เซฟก็จะเป็นเซฟข้างนะครับ เซฟข้างทั้งสองลำเลยครับ ดูลายครับดูลาย ครับผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับวันนี้มาบุกรังช่างเกม ปืนยิงปลา ลูกดอกยิงปลา โนนไทยโคราชครับ สนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะพาไปทัวร์ไหนก็ กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะพาไปทัวร์ ถ้ามีเวลาครับผม ครับสวัสดีครับ